ทำไมต้องบริกรรมพุทโธใช้คำอื่นแทนได้ไหม มีหลายคนเนี่ยสงสัยเหมือนกันว่า เอ๊ะ ถ้าเราไม่ถนัดพุทโธหรือว่าไม่ได้นับถือพุทธศาสนาเนี่ยสามารถใช้คำอื่นได้ไหม หลักของการที่เรามีคำบริกรรมนะคะ คือเราต้องการมีที่ยึดเหนี่ยวค่ะ ให้จิตเรานะคะ นิ่งสงบและเข้าสู่สมาธิได้ง่ายค่ะ มีเรื่องเล่านะคะขำๆของหลวงปู่วิริยังสิรินทโรนะคะ ในครั้งที่ท่านยังไม่ได้บวชเรียนนะคะ แต่ว่ามีเพื่อนเนี่ยชวนไปที่วัด แล้วก็ท่านไม่อยากมาเลย ท่านก็ได้แต่นั่งบ่นกับตัวเองค่ะว่าไม่มาแล้วไม่มาแล้วไม่มาแล้ว สุดท้ายค่ะสามารถสงบและก็จิตเนี่ยสามารถเข้าถึงฌานได้เลยทีเดียวค่ะ อีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ คือท่านอาจารย์วิเชียรอยู่เกตนะคะ สมัยที่ท่านเนี่ยไปสอนสมาธิให้กับฝรั่งที่อเมริกาเนี่ยรู้ไหมคะ ท่านสอนฝรั่งว่าให้ใช้คำบริกรรมว่าอะไรเป๊ปซี่ เคนตักกี้ แมคโดนัลล์ฝรั่ง